สวัสดีครับ วันนี้เรามีสิ่งที่พิเศษสำหรับคนรักรถในประเทศไทย Ford Mustang สองพันยี่สิบหก มาแล้วและมันดีกว่าเร็วกว่าและทรงพลังกว่าที่เคยรถมัสเซิลคาร์ระดับตำนานคันนี้ได้รับการออกแบบใหม่ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ดีไซน์ที่ดุดันและสมรรถนะที่ทำให้คุณตื่นเต้น ถ้าคุณเป็นแฟน Mustang ห้ามพลาดเด็ดขาด มาเริ่มกันที่ดีไซน์ Mustang สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ของรถมัสเซิลคาร์ไว้ แต่มีเส้นสายที่คมชัดขึ้นและรูปทรงที่ลู่ลมมากขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบให้ดุดันกว่าเดิม พร้อมไฟหน้าเลดทรงเพรียวที่เพิ่มความดุดันฝากระโปรงถูกออกแบบให้มีการไหลเวียนของอากาศที่ดีขึ้น และด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบ สาม แท่งอันเป็นเอกลักษณ์ฟอร์ดยังเพิ่มตัวเลือกสีใหม่ๆที่ทำให้ Mustang โดดเด่นบนท้องถนนในประเทศไทย ใต้ฝากระโปรงฟอร์ดนำเสนอขุมพลังหลายตัวเลือกเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับขี่ทุกรูปแบบ รุ่นเริ่มต้นมาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จ สองจุดสาม ลิตร EcoBoost ให้กำลังมากกว่า สามร้อยสามสิบ แรงม้า แต่ถ้าคุณต้องการพลังแท้ๆ เครื่องยนต์ วี แปด ขนาด ห้าจุดศูนย์ ลิตรใน Mustang จี ที สามารถส่งกำลังได้มากกว่า ห้าร้อย แรงม้า และสำหรับผู้ที่ต้องการความแรงสุดขีด ยังมีรุ่นเชลบี้สมรรถนะสูงที่คาดว่าจะมีกำลังมากกว่า เจ็ดร้อย แรงม้า ไม่ว่าคุณจะชอบเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ธรรมดา ฟอร์ดให้คุณเลือกได้เพื่อประสบการณ์การขับขี่ที่เร้าใจ ฟอร์ดยังได้ปรับปรุงเทคโนโลยีภายในให้ทันสมัยขึ้น Mustang สองพันยี่สิบหก มาพร้อมหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่ สิบสามจุดสอง นิ้วที่ใช้ระบบ Sync เวอร์ชันล่าสุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทำให้การเชื่อมต่อเป็นเรื่องง่าย แผงหน้าปัดดิจิทัลสามารถปรับแต่งได้ แสดงข้อมูลสมรรถนะตามโหมดการขับขี่ และสำหรับผู้ที่รักเสียงเพลงระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Bang แอนด์ Olufsen จะมอบประสบการณ์เสียงที่ยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับการขับขี่ระยะไกลในประเทศไทย สมรรถนะเป็นจุดเด่นของ Mustang เสมอ แชสซีใหม่ได้รับการปรับปรุงเพื่อการควบคุมที่ดีขึ้น ทำให้ตอบสนองได้ดีขึ้นบนถนนโค้งหรือทางหลวง ระบบช่วงล่าง MagneRide สามารถปรับเปลี่ยนตามสภาพถนนได้ทันที เพื่อให้สมดุลระหว่างความสบายและสมรรถนะ ฟอร์ดยังพัฒนาระบบเบรกให้ดีขึ้น เพื่อให้การหยุดรถทำได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าคุณจะขับในกรุงเทพมหานคร หรือออกทริปไปเชียงใหม่ Mustang คันนี้มอบประสบการณ์ขับขี่ที่เหนือชั้น ความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Mustang สองพันยี่สิบหก Ford ติดตั้งเทคโนโลยีช่วยขับขี่ล่าสุด เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเตือนจุดบอด และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาฟีเจอร์เหล่านี้ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกสบายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือบนทางหลวง มาต่อกันที่เรื่องการปรับแต่งฟอร์ดเข้าใจดีว่าเจ้าของ Mustang ต้องการให้รถของตัวเองมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว Mustang สองพันยี่สิบหก มีตัวเลือกมากมาย ตั้งแต่ล้อแม็กภายนอกไปจนถึงภายในที่ปรับแต่งได้ คุณสามารถเลือกเบาะแบบสปอร์ตตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และระบบไอเสียที่สามารถปรับระดับเสียงได้ ความสามารถในการปรับแต่งนี้ทำให้ Mustang ทุกคันบนถนนมีความพิเศษไม่เหมือนใคร อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น ทำให้ Mustang เป็นรถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม รุ่น EcoBoost มีอัตราประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม ขณะที่รุ่น วี แปด มาพร้อมเทคโนโลยีตัดการทำงานของกระบอกสูบเพื่อลดการใช้น้ำมันเมื่อไม่ต้องการกำลังสูงสุด ดังนั้นไม่ว่าคุณจะใช้ขับไปทำงานหรือออกทริปสุดสัปดาห์ Mustang ยังคงเป็นตัวเลือกที่ดีเยี่ยม คำถามสำคัญคือราคาของ Ford Mustang สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยจะอยู่ที่เท่าไหร่ แม้ว่าจะยังไม่มีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่ารุ่น EcoBoost จะเริ่มต้นที่ประมาณ สาม ล้านบาท ขณะที่ Mustang จี ที อาจสูงถึง สี่จุดห้า ล้านบาท และรุ่นสมรรถนะสูงอย่าง Shelby อาจมีราคามากกว่า หก ล้านบาท ซึ่งทำให้ Mustang อยู่ในกลุ่มรถสปอร์ตระดับพรีเมียม แต่เมื่อพิจารณาสิ่งที่ได้รับถือว่าคุ้มค่าทุกบาท แล้วคุณคิดว่า Ford Mustang สองพันยี่สิบหก คือ Muscle Car ที่สมบูรณ์แบบสำหรับประเทศไทยหรือไม่ ถ้าคุณรักพลังสมรรถนะและเทคโนโลยีล้ำสมัยรถคันนี้คือตัวเลือกในฝันไม่ว่าคุณจะเป็นแฟน Mustang มานาน หรือกำลังมองหารถสปอร์ตคันแรกของคุณ รุ่นใหม่นี้มอบทุกสิ่งที่คุณต้องการและอีกมากมาย คุณคิดยังไงกับ Mustang รุ่นใหม่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวรถที่น่าสนใจอีกมากมาย พบกันใหม่ครั้งหน้าขอให้ขับขี่ปลอดภัยและขอให้ความหลงใหลในรถของคุณยังคงอยู่เสมอ ขอบคุณครับ